ตอนนี้เราเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอยู่นะคะ ที่ยังไม่ค่อยจะมีเงินสักเท่าไหร่นะจ๊ะ เกมนี้เราจะต้องเลือกเส้นทางชีวิตให้ถูกต้องนะคะ นี่เลย ใส่ชุดเดรสสีฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ อย่างกับเจ้าหญิงนะโอ้โห ตรงนี้มีถังขยะอยู่นะคะ ห้ามเก็บเด็ดขาดนี่เลยใส่วิกสีน้ำเงิน เอ้ยสีน้ำเงินบ้าเลยสีน้ำตาล เออ นี่ไงน้ำหอมพรมให้ทั่วตัวเลยค่ะนี่ผู้ชายจะได้แบบหอมๆนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อน เออข้างหน้ามีอะไรเนี่ย คนขอทานเหรอใช่ไหมนี่เลยอ๋อนี่เดินผ่านไปเลยค่ะนี่ฉันจะต้องคบกับประธานบริษัทเท่านั้นจ้ะระดับชั้นนี่โอ้โห ผู้ชายขอแต่งงานอ๋อตอนนี้เรากำลังจะแต่งงานแล้วใช่ไหมโอ้โห ชุดเจ้าสาวนี่คือสวยสุดๆนี่เลย มีพรมปูด้วยค่ะโอ้โห งามแท้แลตะลึง นี่เลยคือผมที่ถักแล้วมีดอกไม้อยู่ข้างหลังสวยงามพระรามเก้าสุดๆเลยนะคะ นี่เลย เงินสินสอดเก็บไปเลยฉ่ำๆนะคะผ้าม่านสีชมพูนี่ลายดอกไม้ลายดอกไม้นี่โอ้โห มีดอกไม้เต็มเลยนะคะเนี่ยนี่เลยเจ้าสาวจะต้องมีผ้าข้างหลังด้วยนะคะ นี่เลย คุณจะรักเจ้าสาวคนนี้ไหมโอเค มาแต่งงานกันอยู่แบบว่าสบายใจนี่อะไรอ๋อเข้าหอหรือเปล่าคะนี่เลย โอ้โหผู้ชายอุ้มเลย โอ้ตอนนี้ฉันมีลูกแล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้เราก็มีลูกกับเจ้าชายแล้วนะคะ ไม่ใช่เจ้าชายสิอสังหาริมทรัพย์นะคะ นี่เลยกินกินให้หมดหมดนะคะ เราต้องกินผักเยอะๆลูกเราจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะนี่เลยเก็บเงินไปค่ะ อันนี้อะไรอ่ะชุดคลุมท้องนี่เลยสวยสุดๆเลยค่ะ เราจะเลือกอะไรดี นี่เราจะต้องโยคะสิคะ เราจะไปเที่ยวเต้นเมามันทำไมนะคะ นี่เลย เพราะว่าเรามีลูกแล้ว เราจะต้องกินอาหารให้ครบสมบูรณ์แบบนะคะ กินเนื้อนมไข่นะคะ ให้ลูกแข็งแรงนะจ๊ะนี่เลยกินผักเยอะๆจ้ะนี่เลย เราต้องกินผักด้วยนะคะ เก็บเงินค่ะนี่จะได้มีเงินทำคลอดนะคะโอ้ตอนนี้ฉันกำลังจะคลอดลูกแล้วสินะ โอ้โห ลูกออกมาแล้วโอ้ตอนนี้เจ้าเบบีได้ออกมาแล้วนะคะ นี่ป้อนนมลูกสักหน่อยโอ้โหช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆเลยนะคะ นี่ไรอ๋อนี่ไรอ๋อนมชงนะคะ นี่เลยเรามาซื้อนมผงนะคะ ชงให้ลูกกินนี่ซื้อตุ๊กตาให้ลูกด้วย ลูกจะได้ชอบนะคะ นี่เลยเก็บเงินค่ะ เก็บเงินเก็บเงิน นี่เลยใส่ชุดสีชมพูนะคะ สามีเราจะได้ไม่เบื่อนะคะ เราจะต้องแต่งตัวบ้างเดี๋ยวสามีเราไปมีเมียน้อยทำยังไงล่ะ เราจะต้องแต่งตัวด้วยนี่เอาลูกมานอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ลูกจะต้องนอนแล้ว โอเอ มาเรามาเก็บเงินกันต่อนะคะ จะได้มีเงินเลี้ยงลูก ตอนนี้ลูกเราก็ได้2 ขวบแล้วนะคะ เริ่มเดินได้ละโอเค มากินผักกินผลไม้ไปนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะนี่อะไรอะชุดนี่เลยใส่ชุดเดิมนะคะ ไม่มีชุดใหม่ให้ฉันเปลี่ยนมั้งหรอโอ้โห ฉันเบื่อแล้วนี่เลย พาลูกมาเล่นของเล่น นี่เลยซื้อสีนะคะ เตรียมตัวไปเรียนหนังสือแล้วก็กินผลไม้นะคะ นี่เลยอะไรเนี่ยอ๋อมาให้ลูกเล่นของเล่นนะคะ เก็บเงินค่ะโอ้ Happy Birthday แล้วก่อน เด็กๆพวกนั้นคือใคร คือลูกเมียน้อยของคุณหรือเปล่าคะ เด็กมาจากไหนเยอะแยะไปหมดโอเคตอนนี้ลูกเราเริ่มจะโต ได้ประมาณ 5 ขวบ 6 ขวบแล้วนะคะ นี่เลย กินผลไม้ไปค่ะ ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกใส่สักหน่อยนี่เลย เอี้ยมยีนนะคะ นี่ทำความสะอาดฟันลูกนะคะ พาลูกไปดูดาวนะคะ นี่เลยเซิร์ฟโอเคโอ้ตังค์เต็มไปหมดเลยเราต้องเก็บให้ไวที่สุดนะคะปึ๊บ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 โอ้ตรงนี้มีถังขยะอยู่ค่ะ ต้องระวังให้ดีอะไรเนี่ย พาลูกไปเล่นอะไรกีฬาใช่ไหมถังขยะเดี๋ยวก่อน <laughs> ถังขยะมันเกี่ยวอะไรก่อนวะนี่เลยร้องเพลงนะคะ พาลูกร้องเพลง ลูกจะได้มีความสุขนะจ๊ะเลยเก็บตังค์เก็บตังค์ค่ะ นี่เลย กินผลไม้สิคะกินอาหารของหวานมากไปก็ไม่ดีนะคะโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เลย พาลูกมาร้องเพลง นี่ถ่ายรูปนี่ วันนี้ฉันมาเที่ยวปิกนิกนะคะ ถ่ายรูปครอบครัวค่ะ มาลูกเราเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ นี่เลย จะต้องพาลูกไปเล่นกีฬากินผักนะคะนี่เลย โอ้ถังขยะตรงนั้นจะไปเก็บเด็ดขาดนะลูกนี่เลย เก็บเงินเก็บเงินไปค่ะนี่เลย อันนี้อะไรชุดสีแดงนะคะ โอ้อันนี้อะไรอะเข็มฉีดยาอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวจริง ๆเลยนะคะ โอเค เก็บบวกเอาไว้ก่อนเก็บเงินด้วยปึ๊บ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 เรียบร้อยค่ะนี่เลยบวกคูณ100นะจ๊ะนี่โอเค มาโอ้ถังขยะลูกระวัง นี่ไม่มีชุดให้แม่ใส่ใหม่เหรอคะเนี่ยโอ้โหใส่เสื้อสีชมพูนะคะ บางทีก็เบื่อเหมือนกัน บางทีก็อยากจะเป็นสาวแซ่บบ้างนะคะ โอ้โห นี่เลยพาลูกเล่นเบสบอลนะคะ ออกกำลังกายนะลูกนะจะได้แข็งแรงนี่ อย่าดูทีวีทั้งวันไม่เอาเดี๋ยวปวดตานะคะ ตาแฉะนี่อะไรอ่ะ ขนมใช่ไหมโอเค กินขนมก่อนลูกนี่เลย เก็บตังค์ด้วยนะคะ นี่มาอ๋อพาลูกมาเรียนนะคะ นี่สวัสดีค่ะคุณครูฝากลูกฉันด้วย โอ้ได้เกรด A เลยเหรอเนี่ย เรียนเก่งสุดๆ เรียนเก่งเหมือนแม่เลยนะคะ นี่ลูกเราโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ จะเป็นอะไรดีแน่นอนจะเป็นเน็ตไอดอลแน่นอนนะคะ เพราะว่าผมอยากจะเป็นเน็ตไอดอลมานานละอยากจะเป็นแบบว่านายแบบนะคะ โอ้โห นี่อะไรอะแฟนคลับฉันเหรอ เดินมาเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยอะไรอะนี่เลยได้รางวัลด้วย ได้รับรางวัลด้วยซื้อ iPhone ซื้อ iPhone อ่ะล่าสุดคุณแม่ของเราก็ยังใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห น่าสงสารแกจริงๆเลยนะเนี่ย โอเค หลบหลบหลบนี่อะไร เออ นี่ไง โอ้ TikTok เป็นดาว TikTok ด้วย oh my god นี่ ตอนนี้ลูกเราเป็นดาว TikTok นะคะ มี FC มาเดินตามเต็มไปหมดเลย นี่เก็บกล้องเก็บเงินด้วย เก็บเงินเก็บเงิน แต่ไม่มีตังค์นะคะ นี่เลยปึ๊บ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 นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ เออนี่อะไรวะ แอปอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ๋อ Facebook หรือเปล่า น่าจะเป็น Facebook นะคะ โอเค เก็บเงินไปค่ะปึ๊บอ่ะหลบเชิบนี่เก็บเงินเก็บเงินเฟิบเรียบร้อย โอ้ตอนนี้ลูกเราได้เป็นดาราดังแล้วนะคะ นี่โอ้โห เป็นซุปเปอร์สตาร์ค่ะ สุดยอด